โอเคแล้วผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยผมพี่โชในเกม
Getting freaky on a Friday night, yeah.
FNF Full mod music battle นั่นเองนะครับผมนะ แล้วของหล่นเก็บก่อนแป๊บนึง โอเคมาครับผมก็ อัปเดตอีกแล้ว โอ้ยแป๊บนึงปิดเน็ตก่อน เดี๋ยวไอ้นี่ โอเคมาก็อัปเดตใหม่นะครับผมนะมี Annabelle ใช่ป่าวะนั่งอยู่ตรงกลาง ผมที่อัปเดตใหม่ก็จะเป็นของ เฟรดดี้นั่นเองนะผมที่ผมได้ทำการเล่นไปแล้วนะ
Getting freaky on a Friday night, yeah.
เพิ่มมาประมาณ2เพลงครับผมแบนนันกับ L อัน เช็คเคตมั้งนะไม่รู้ก็ไปลองเล่นกันเลย ย่อแม่โย มา ทำไมนานจังวะ ไม่ได้กลับมาเล่นนาน เดี๋ยวนี้ปรับคลาสสิกไว้เนี่ย ทำไมรถมันดูช้าๆนะ โอ้ย โอ้ย โอ้ วอร์มอันนี้วอร์มอันนี้วอร์มแล้วกัน โหดังมากเลยเพลงมันมากมันมาก อุ้ยตาแดงด้วยเว้ย อุ้ย FNF ใน Roblox ที่ผมเล่นนะครับ ก็มีอัปเดตเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ไปทำนะ ก็ไม่ค่อยว่างนะ ไม่ค่อยว่างนะ <laughs> ก็แต่ก็ต้องไปทำอยู่แล้ว แต่ของคนนี้ก็ ดูน่าสนใจ แล้วก็ จริงๆผมก็เล่นเพลงนี้ไปแล้วล่ะครับ แต่ ก็เล่นไปนานแล้วตั้งนานแล้ว <laughs> ก็เพิ่งมาทำ ผมออกมาแล้วกันตอนนี้อะไรนะ
Taki, we officially welcome you to Fever Town Church.
หน้านี้เมื่อกี้ใครพูด อ๋อสวัสดีใหม่นะก็ไป L Unchecked นะ อ่านผิดเข้าไป ไม่โลโก้อันนั้นตอนข้างบนเป็นไงวะ เฮ้ย โอ้ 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 เกลียดโน้ตเบิ้ลมาก เกลียดโน้ตเบิ้ล โอ้ยกดไม่ติดเลยเมื่อกี้กด อ๋อเขียนโน้ตเบิ้ล หล่นได้แหละ มันนี้จะมัน มันมาก โอ้ไม่เบิ้ลไปแล้ว เบิ้ล เฮ้ยนั่นจะได้ เจ็ดเบิ้ลที่สุด โอ้ย
On a Friday night, yeah.
ก็รู้สึกว่าจะเพิ่มมาแค่2เพลงอุ้ยอ๋อมี เพลงของ Playtime เพิ่มมาอีก2เพลงนะผมนะ เพลงชื่อว่าอะไรนะ ซู ซูซิฟาย ซูซิฟี่ซูซิฟายอะไรนี่แหละไม่รู้ <laughs> โอ้ย ก็เล่นไปเลยแล้วกัน ถือว่าเป็นอัปเดตใหม่ มันมากโอ้โห900 point นี่คือมันมาก พอ เฮ้ยนั่นจะได้ รั่ว <laughs> โอ้จะได้ เมาปุ่มอีก <laughs> เมาปุ่ม เฮ้ย แต่รู้สึกว่าเขาปรับตัวละครแล้วนะ <laughs> ไม่เหมือนตอนอัปเดตตอนนั้นนะ <laughs> ยังเป็นตัว <laughs> คือ โอ้ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย มันรั่วเลยจังวะเพลงนี้ รั่วเยอะเลยต้องเปิดเพลง อ้าวกินได้อ้าวหวานเยอะเลย <laughs> เฮ้ย หลบอยู่ตรงไหนวะ พูดเพลงมันมาก มันมาก <laughs> สกอร์ 5,000 นะ ยิ้มมายิ้มแข่ง แล้วก็นี่ ซับ ซาพิซี่ใช่ไหม หรือว่าแซซาไม่รู้อ่ะ อ๋อก็ตอนนี้ก็ ดูโหดขึ้นเยอะกว่าตอนอัปเดตตอนนั้นนะ
Come, little girlfriend,
นึกว่าเขาเรียกลิขสิทธิ์นะ ตัวยัง ไอ้นี่เลย
boyfriend is waiting steadily.
โอ้ยนั่น
Alone at night, now let us run.
แค่นี้
With Hypno, you have so much fun. Oh, little girlfriend, please don't cry. Hypno wouldn't kill a fly. If father clearly doesn't get deep in the forest BF Island. Oh, little girlfriend, please don't squirm. Those ropes I know will hold you firm.
Hypno tells you this is true, but sadly Hypno lied to you. Oh, little girlfriend, you shall not leave. Your father for you will never grieve.
เบิ้ลเจ็ด
Minds will unravel at their seams, allowing me to haunt their dreams. Surely now you must know that it is time for you to go.
เฮ้ย นิ้วหลุด
Oh, little girlfriend, you weren't clever. Resisting me only makes me.
โว้วน่ากลัวเลย ผมก็รู้สึกเฉยๆนะ <laughs> ก็ไม่ได้มันเท่าเพลงของตัวหญิงตัวนั้นนะ ตัวนี้นี่ ตัวนี้จะดูมันมาก ก็เอาไว้แต่เป็นเรื่องผมใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ